เรื่องอะไรตอนนี้
ป๊าดตัวความฝันของสองสาวเป็นจริงเนาะ
เชื่อ
โดยว่าได้เจอจ่าเจอ
เพื่อนเห็นแล้วโอ้ย
รูปก้นรูปดาก
เขาด่าเขาฮี
แต่หนาวมึง
เก่าแต่มันบอกค่ะ
เขากล้องเขาขีบกูเบิร์ด
สวัสดีค่ะ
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 เพื่อนเพื่อน อ่ะคุยกับเนี่ย
มีอ่าน มีอ่าน อาจารย์เนี่ยมาเถาะเพลงเก็บ
สมควรนะแม่เอ้ย
โดย
อะไรเนี่ยจอดมือไปนี่
มาลงมาใครครับ
ถ้าว่าเป็ดแม่มี่นะบ่ได้อึดบ่เดียวนี้
บ่เลี้ยว กับแม่ตาบอกไปเอาคำจะใครจะไปเรียกยังเป็ดแม่ตาเป็ดแม่มี่เด้อบ่ได้อึด
ตัว200
ตัวหนึ่ง200
จะจับมาเลี้ยงซิโส จัดไปสุดท้ายความฝันอีเอื้อยอีอ้ายก็เป็นจริง
ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะคุณแม่ทางจังหวัดนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะเด้ อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สำหรับ ซัมเมอร์นะคะหนึ่งลังนะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยตลอด
อ๋อ
แม่
ไปนะคะ เชียร์มามา
ทองอุไรงามได้ปีนี้ทองอุไร
เอาซะเนี่ย
ในกองพรอีพ่ออีแม่น่ะเป็นดอกตัวน้อยๆก็ได้
มันเปีย บอก
แม่เป็น
เป็นดอกเหลืองหุ่งอยู่
อืม
แม่โยกแม่โยกแม่พาโยกมา
โดยยกเด้อยกเด้อ
ค่ะฮี
อ่า จะไม่ลูกส้นจอกครับพี่น้อง
แล้วข่าวแล้วมาปลูกของอัน นำกันได้แม่ตามแม่ลูกนะ
โดยพังเบิ่ง
สิพังหยังก็พากันมาปลูกแล้วแหละอยากปลูก
ข้างเบิร์น
เอาหน้าปลาแล้ว
อยากมีลูกมีเต้า
หยังก็ได้
ก่อน
เพราะว่า
เขาหน้าป้าแหลบได้แม่
น่าจะ
มาเบิ่งดูสวนกระเทยสิเป็นแนวใด <laughs>
มันสิรุ่งสิเรื่องขึ้นบ่บ่
เนาะแม่
โดยได้แล้วจ้ะว่า
บ่ว่ามีแต่สิเป็นพระกระเทยน่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกระเทย
เออ โดย
ส่วนกระเทยหันษาค่ะบ้าผู้ชาย
แม่
โดย
ยังสิเขาแห่เข้าไปเห็ดตู่เพื่องอยู่ในหัน
แม่น
แต่ผู้ใดอยากกะเอามากิน
ในกองเพื่องฮะ
แม่น
มันจะนุ่ม
<laughs> ที่อีแม่นอกกะลากเข้าไปหัน
โดย
อีเอื้อยนอกกะลากเข้าไปหันอีอ้ายนอกกะลากเข้าไปหัน
เวลามันได้คู่เบิดทั้งแม่ทั้งลูกกับเขาคนละแจวะ
แอน
ลูกสาวสองสาวอยู่คนละขางแม่อยู่ทั้งกองกลาง
<laughs> คือสิคักเนาะแม่
แม่คือสิค่ะ
คือสิม่วน
คือสิลืม
คันเราปลูกหลายๆนี่เนาะแม่เนาะ
โดย
คือสิม่วน
คำใดผู้บ่าวมาชวนมาชมคือสิ ลืมแจ้
อ้าวปลูกของหลายก็ต้องเอาผู้บ่าวมากินล่ะว่า
คือสิ โดยเรียกผู้บ่าววะ
ทุนกำไรก็สร้างมัน
อืม ว่าจะได้ผู้สาวมาชวนมาชม
ถูน
ทำไมเนี่ยต้องเอา เฮ็ดอันคลองคลองแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่แล้วก็หดน้ำ
เนี่ย
เอาเครื่องมาถม
อืม
ให้มันขึ้นนอกมันมาสิปลูกแบบลอยๆแล้วบ่ได้กินได้ไหมเว้ย
ธรรมศาสตร์น่ะเนาะ เอาต้องเอา
หน่อไม้ใหญ่นะ
อืม
โอ้ยยังบ่ทันอันยังดอก
เอ้า
ยังบ่ได้ว่าง
มัน
บ่
อิหยังสิเฮ็ดอิหยังเลย
แห้งออกหน่อไปเลยแม่เอ้ย
เฮาจบเกี่ยวว่าเอาขี้แกบนะประคองขี้แกบคารามาโปกโปกแล้วก็บัดเอาฝุ่นโปกขี้แกบบัดก็เอาดินถมเทิงๆแล้วหดมันก็ชุ่มจะมันสิออก
อืม
นี่นะ
ยามแล้งมันสิออกหน่ออยู่แม่
ออกก็บ่ได้เลือกยามเพราะมันชุ่มเนาะ
อ่ะ
นี่ยามมันเปียกโพดนี่มันบ่ออกซ้ำ
บ้าน
บ่กะบา2-3มื้อ4มื้อจักทิศ
บ่เดี๋ยวนี้นะยามฝนแบบนี้นะ
อืม ยามฝนยามบ่อยากออกคือว่ามันเปียกให้มันมังแน่เด้
แล้วบอก ของกันค่ำนะ น้ำแรงก็เคยโหดมีสามเพียพาย
แม่น
สามคน
เห็นบอกของแม่เตียงเนาะ
โอ้
ของแม่เตียงนั่นผู้ขาสิเมื่อบ้านอันนั้น ไปซื้ออะไรเลย
ขออนุญาตใช้มือ
อีเอื้อยทุเรียนน่ะ
โดยมันก็
FC เพิ่นบอกว่าเอาฟางไปใส่เด้อ
ข้ามไปใส่ปะ
แม่น ไปพู้นแล้วก็เอาฟางโปก
อ้ายเจ็บ
อืมพอดี
อะยกท่อนแม่
ยกลอย
ยกสามสาว
คอยข้ามจำเฮียมาแล้วเว้ย
โดย
อืมโอ้
มันจะออกเพี้ยนนะแม่เขาเรียน
โอเคตามมา
มันเป็นจะมีหยาเกิดขึ้นเลย
ตาม
เบิร์ดใช่ไหมเอ้ยเบิร์ด
ใหญ่หั้นก็ยังขายต้นทุเรียนสองต้นนะ อีก4-5 ปีต้นมะพร้าวอีกโอ้ยต้องมาใส่ฝุ่นอีกหลายอย่าง
เนี่ย เขาปลูกนั่นแหละ ความเดินมันแม่ทำนี่แหละ
เออ
เป็นวัดต่างๆนะพอหยาคือจักต้น
โอ้
เขายังกระปลูกในสุรินทร์นะ ไม่ใหญ่นะ
ลูกคำอยู่แล้วเนาะ
คู่มือแล้วต้นสองต้นแล้วเห็ดนะไปยังแม่วนไปวนมา
เออ บ่ให้มันเงยขึ้นจะได้หญ้าน่ะเนาะ
อืม
มันก็ดินอุดมสมบูรณ์หญ้าบ่เกิด
โอ้ย
ร่วง
โอ้ยโอ้ย
เต็ม ไอ้แปรไม่ใหญ่สอนฟังนี่แปลว่าอะไรวะ อีบัว
นี่
กะนุยแม่
เออ
กะนุยร่วง
ตัวเล็กคนนี้
พี่แก้ม
แค่คนนี้
มานี่ลูก
แกมมาพี่ลูกมานั่งนำแม่ใหญ่หิมะ
พี่ลูกสาว
มานั่งนะแม่ใหญ่ลูกเร็วๆ
มานั่งแค่แม่ใหญ่พี่
มานั่ง เร็ว
พอต่อชีวิตแม่ใหญ่ไปอีกแน่
ๆ
โดย
โอเค
แล้วเป็นไงจะเติมเงินให้ลูก
เมื่อพญาจับเห็ดผัวนะ
มึงนั่นแหละ
เออน้ำเทนเพราะน้ำเทนขึ้นอย่างกับคนนี้บ้าง
ตัวการ แม่ประโยคให้เบิร์ดโอ้ยเบิร์ด
ยังบ่ได้เบิด
มันส่งผู้บ่าวผู้แหง
เบิร์ดก่อน
มันบอกกูเย็นแม่ก็ปวดนั่นแหละก็
มานั่งข้างๆแม่ใหญ่สอนนี่เร็ว
โดย
เย็นเต็มจอเลย
โอ้ย
อาฮิโซฮิ
เออ
แทนนี้
เถิบเข้าไปลูกเถิบเข้าไป
ยับเข้ามานั่งสาพี่ลูกมานั่งสาเลย
เทน้ำมาใหม่ด้วย
อยากตีตะหมาดก็ตีเราลูกบ่เป็นหยังแม่
น้ำเทนว่าอะไรน้ำเทนน้ำเคียวนะ
สวัสดีครับ
ตีตะหมาดไม่
โอ้ยเดือด
สบายดีแม่
อืม
ภาษาอ่ะ
เบิดแล้วเอามาใหญ่เย็นหันเบิดแล้ว
ทำไมปีหน้านี่ใหญ่เต็มบ่าว
เพื่อนมาดูฟังลัง
บ่ละ
เฮ้
มันใหญ่เย็นหันมาหันเบิดแล้วบ่
โอ้ยจานนมมาพูดมันโทนะ
เอาอีกบ่
ว้าข้าวกูเชื่อเลยบ่
เอาอีกหน่อยเนาะ บ่เมาดอกอันน้ำมันบ่เมา
มันไม่ใช่วันไม่เจอ
บ่
เก็บลูกหลาน ยับมาลูกยับมา
อ่า
ยังมาในแม่โกรธนะลูก
ยับมานั่งปาดน้ำมันใหญ่
มีแห่แม่ พวกประดหมู่
อืม
พวกประดม
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย เหนื่อยเลย มึงว่านั่นอยู่ประจำมาจากติดเรือขีดกูน่ะ
อืม
โอ้ยไปเดาเลย
ของหมักค่ะ
ติดเรืองเบอร์3ขีดมันนี่นะ
ของหมักโอตบาได้กิน
เราจะเห็นบอกเวนนี่ไอ้กูไปงมของตาใจงกลง
หึ
เห็นแต่ดูกวยกล้องบ่ทันดนตรีล่ะ
โดย
อ่า
เออ
จะเห็นสิ
เห็นนั่นแหละคู่แห่งหนังอยู่นะฮะ
มันเอาตัวเต็มมือของอีแม่นางทั้งนั้น
ลูกเลย ของแน่มันหนังกุ้นพันอยู่ทางหน้าพัน
อืม
ถือของเราไว้ตรงตี
ป้าสักขาคำแรกเลย
เออกระซ่อมมาแล้ว
มีติดเรือยังแก่บ่ได้
นะปีหน้าปกไม่นั่น
อืม
เกี่ยวกันขีดตัวนั้นมัน
นะ
ได้แล้วยังติดซองอันลงน้ำรางนี่บ่ได้เลย
หน้าปก
ขีดแย่งพัวชาวบ้านกับบ่ได้บอก
อืม
เบิ่งมันมีคำใดติดระบาย
ผิดวะ
ชาวบ้าน คนละบ้าน
บ่ทันได้เขียนสื่อขีด
อืม การจุดเลยเฮ้ย
ให้ปัญญังมีบ้างกระโพกจู่จิบ่ได้เห็นบ่
จากมันกลายผสมภาษาเลย
แม่ตอนนี้แฮมเลยนะแม่
แม่น
นักกูจูได้ปะ
แห้งสี่คำอะไร สี่คำมาเนี่ย
แมงไหว
โอ้ยงานลอยกระทงผมแม่เอ้ยจังสิได้ไปเที่ยวนะแม่
เนาะพูดแล้ว
บาย
พอเฮา
แล้วเกี่ยวเขา
อืม
ขันหัวเด้อ มาแผ่น สักยาเลย
อืมน้ำห่อนกูบ่แม่นบกบ่ละบ่สู
อืมมันใช่เหมาะหรือบ่
มัน
ฮะ
ทำไมแม่ลงเต็มเลยบ่เนี่ย
เนี่ย
แม่งละหมาด
เต็มกับโต๊ะมาแล้วนะ
เริ่ม <coughs> ค่อยเห็นนะ
โอ้ยไฟกับพ่อบอกตีอีแม่เอ้ย
เนี่ยฟังสถานการณ์มาเหมือนเนาะ ฟังสถานการณ์เผื่อตัวละเอียดได้
เนี่ยมันคืออะไรยังบ่ได้บอก มีแต่ส่งรูปฉันมาให้รูป
เพิ่นละฉันนะ
แม่
งานเจอเขามีท่าดิ
โดย
ใจแล้วบ่เลย
ใส่บาตรเท่านี้
อีอ้ายนะมันก็ซ้ำนั่นแหละ
อืม
อ้าว
แม่น
เฮ้ยปัวอีซุยกับปัวอีเกาเหลา
เดี๋ยว
เออ
ที่มันต่วยนะ
มันตัวได้เนาะ
เห็นบ่
อืม
งานแต่มันจะมีอะไรอะไร
อืม
ปัวเกาเหลากับต้วยครับขึ้นเต็มกำมือ
เออ
ปัวอีซุยกับต้วยขึ้นเต็มกำมือ
ไหน อืม
มีแห้ง
ต้องสอบค่ะ มีงานทำมือแรง
นี่นะนี่บ่น่าเชื่อมันจะติดมันเกี่ยวกับหยัง
อ้าว
ต้องไปเข้าไปฟังใหม่ละ
ฮะ
โอ้ย มีแต่เรื่องผู้ชาย มีแต่เรื่องใต้สะดือ มันก็ไปเบิดแหละ
<laughs>
เขาจะกับใคร
บ่ได้มีหยัง
เอานะ
ที่แย่ง
มันก็ปกติพี่น้องเอ้ย ของอารมณ์ของกะเทย
แย่งแม่อัน นี้มันเป็น
แต่พวกกระเทยค่ะ
สิ่งที่มันต้องการก็คือหำหั้นแหละ
หำค่
แม่น
แม่น
ะ
ตายไปเขาจะเอาหำปะค่ะ
โยกมาโยกมา
อยู่ใคร
เนาะ
ส่ำนี้แหละพี่น้อง
คอแน่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่เลี้ยงซัมเมอร์บี
เจ็บแบบนี้เกิน
อันนี้เรียกว่าซัมเมอร์บีนะฮะ
ขอบคุณหลายด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ขอบคุณมากมายครับผม ขอบคุณพี่มากๆครับ ที่ช่วยซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะซื้อ มาไว้อีก
มาตุนไว้ค่ะ
เบิ้ง